ได้เวลาทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตนะคะ คุณผู้ชมคะท่ามกลางเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ออกอาการไม่ค่อยสดใสค่ะ เราเห็นสภาพัฒน์นะคะ ประกาศตัวเลข GDP ออกมาโตเพียงแค่ 1.9% ในปี 66 กระทรวงคลังประกาศออกมาโตเพียงแค่ 1.8 นะคะ ดูเหมือนว่านาทีนี้เศรษฐกิจบ้านเราต้องการยาแรงเข้ามากระตุ้นค่ะ คือต้องรอดูนะคะว่าจะมีการปรับกลยุทธ์อย่างไร เพราะว่าต้องรอละค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือนับถอยหลังไปเนี่ยจะมีอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้น ก็คือเทศกาลสงกรานต์จะกลายเป็นความหวังครั้งสำคัญละค่ะ ในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจนั้นกระเตื้อง อย่างล่าสุดเองนะคะ รัฐบาลถึงขั้นทุ่มงบ100 กว่าล้าน เตรียมจัดสงกรานต์ตลอดทั้งเดือนเมษายนค่ะ วันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ชมคุยกันนะคะ รัฐบาลจัดใหญ่สงกรานต์ 67 ปลุกความหวังเศรษฐกิจไทยเนี่ยคุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นสำคัญกลายเป็นหนึ่งเครื่องยนต์นะคะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นขยับได้ แต่จะขยับได้มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวมาว่ากันค่ะ เริ่มต้นแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือครม.ไฟเขียวค่ะครม.ไฟเขียวเนี่ยค่ะ งบสูงถึง 104 ล้านนะคะ เดินหน้าจัดโครงการสงกรานต์ค่ะ ก็เป็นโครงการใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ Maha Songkran World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ค่ะ แล้วเป้าหมายสำคัญในปีนี้นะคะ ต้องการให้เราติด 1 ใน 10 เป็น top 10 นะคะ ประเทศสุดยอด festival ของโลกค่ะ แปลว่าเมษายนนี้ คนจากทั่วโลกจะปักหมุดหลั่งไหลมาเที่ยว Thailand Land of Smile นะคะ คุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้สงกรานต์ปีนี้ใหญ่นะคะ รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา รัฐมนตรีสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะ บอกเลยค่ะ ตั้งเป้าว่าจะมีต่างชาติบินมาเที่ยวไทยสงกรานต์ปีนี้นะคะ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์สูงถึง 200,000 คน ที่วางเอาไว้เนี่ยมากกว่า 200,000 ด้วยซ้ำคุณผู้ชมนะแล้วประเมินเม็ดเงินหมุนเวียนราวๆ 3,125 ล้านบาทนะคะ ถามว่าแล้วแผนเป็นยังไงบ้าง พาไปเปิดแผนสงกรานต์ปีนี้กันค่ะ นอกจากต่างชาติมาเที่ยวไทย ไทยก็ต้องเที่ยวไทยกันเองด้วยนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมคะซูมมาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่เป็นแผนผัง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่า แต่ละจังหวัดเนี่ยปักหมุดเรียบร้อย จะมีเทศกาลจะมีอีเวนต์เกิดขึ้นนะคะ ไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ 16 จังหวัดเป้าหมายค่ะ กรุงเทพมหานครแน่นอนล่ะ จะมีทั้งภาคเหนือนะคะ เชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย อีสานก็มีนครพนมนะคะ มีภาคกลางค่ะ สมุทรปราการ สุพรรณบุรี อยุธยา ลงใต้ก็มีนะคะ มีทั้งภูเก็ต สงขลา ปัตตานี นครศรีธรรมราชค่ะ ที่สำคัญและก็เป็นความภูมิใจที่เราเกิดขึ้นนะคะ เพราะปีนี้ยูเนสโกค่ะ รับรองประเพณีสงกรานต์ของเราเนี่ยขึ้นเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการนะคะ ฉะนั้นต้องมีการเฉลิมฉลองกันใหญ่ เป็นการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่แล้วค่ะ แล้วปีนี้อีกหนึ่งไฮไลท์คือเราจะมีการหยุดยาวถึง 5 วันรวดนะคะ 12 13 14 15คุณผู้ชมคะยาวเลยนะคะ สงกรานต์ที่เกิดขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นคุณผู้ชมคะจะมีการจัดงานสงกรานต์ด้วยการขับเคลื่อนผ่านทางซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ 11 อุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะทั้งอาหารดนตรีแฟชั่นศิลปะนะคะไม่ว่าจะเป็นโขนไม่ว่าจะเป็นรำมโนรารวมไปถึงศิลปินนะคะคอนเสิร์ตอีเวนต์ต่างๆที่จะมีขึ้นเนี่ยค่ะอันนี้เป็นแผนรัฐบาลวางไว้ตั้งแต่ 1 จนถึง 21 เมษายนค่ะ ถ้าโฟกัสไปดูในแต่ละภาคคุณผู้ชมกรุงเทพมหานครเตรียมตัวนะคะเสื้อลายดอกต้องพร้อมแล้วค่ะเพราะที่ลานคนเมืองจะมีการจัดงานสงกรานต์เกิดขึ้นนะคะขณะเดียวกันแน่นอนพูดถึงสงกรานต์ต้องนึกถึงถนนข้าวสารใช่ไหมคะก็มีการเตรียมพร้อมเช่นเดียวกันภาคกลางก็มีสงกรานต์มอญที่สังขละบุรีค่ะกาญจนบุรีส่วนภาคเหนือแน่นอนหลายคนคิดถึงเชียงใหม่นะคะก็จะมีประเพณี <coughs> ขออภัยค่ะมีประเพณีเกิดขึ้นที่เชียงใหม่เช่นเดียวกัน ส่วนลงใต้ไปหาดใหญ่นะคะก็จะมีประเพณีที่สงขลาค่ะหาดใหญ่มิดไนท์รวมไปถึงอันดามันที่ภูเก็ตด้วยขณะที่ภาคตะวันออกนะคะจะมีสงกรานต์8ริ้วและก็ภาคอีสานคุณผู้ชมคะจะมีสงกรานต์นะคะเทศกาลดอกคูณเสียงแคนที่ขอนแก่นมีถนนข้าวปุ้นนครพนมด้วยนะคะอันนี้เป้าหมายที่มีการปักหมุดเอาไว้ค่ะไปดูต่อค่ะ พาไปดูตัวเลขค่ะหอการค้าไทยเขาประเมินนะคะว่ารอบปีนี้นะคะสงกรานต์เนี่ยหยุดยาวถึง5วันฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินสะพัดจะเพิ่มขึ้นนะคะ12ถึง16 เมษายนคุณผู้ชมคะปกติเนี่ยเงินสะพัดสงกรานต์เนี่ยประมาณ 120,000 ถึง 130,000 ล้านบาทแต่ปีนี้หยุดยาวมากกว่าทุกปีนะคะ5วันฉะนั้นคาดการณ์ว่าเงินสะพัดจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 150,000 ล้านบาทนะคะในรอบสงกรานต์ขณะที่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะดูเหมือนจะมีสัญญาณข่าวดีนะคุณผู้ชมนะเพราะเทศกาลเยอะค่ะตรุษจีนมีวันไหว้มีวันจ่ายวาเลนไทน์เกิดขึ้นมาฆบูชาสัปดาห์หน้านะคะก็ประมาณการละค่ะว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดรวมกันเนี่ยราวๆ 80,000 ถึง 90,000 ล้านช่วงกุมภาพันธ์มาจากการท่องเที่ยวด้วยนะคะกับเทศกาลอื่นๆที่รวมกันด้วยนั่นหมายความว่าถ้าแต่ละเดือนนะคะมีอีเวนต์เกิดขึ้นและมีเม็ดเงินไหลเข้ามาตลอดทุกเดือนนะคะยิ่งเป็นสัญญาณข่าวดีกับเศรษฐกิจไทยค่ะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องรอดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรข่าวดีที่เกิดขึ้นหนึ่งเรื่องคือต่างชาติมาเที่ยวไทยเยอะขึ้นค่ะถ้าดูนะคะเดือนครึ่งกว่าๆค่ะทะลุ5ล้านคนแล้วค่ะทะลุมาถึง5,200,000 คนนะคะรายได้เนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยว 250,000 กว่าล้านแล้วคุณผู้ชมคะถามว่าใครมาเที่ยวบ้านเราเยอะสุดจีนค่ะตอนนี้จีนมาเที่ยวไทยเนี่ยเกือบ10ล้านคนแล้วนะคะ ตัวเลขขออภัยเกือบ1ล้านคนแล้วนะคะตัวเลขขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะมาเลเซียตามมาด้วยรัสเซียเกาหลีใต้อินเดียนะคะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเครื่องยนต์เรื่องของการท่องเที่ยวจะเป็นหนึ่งความหวังสำคัญของเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะแล้วเรื่องของเครื่องยนต์ท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวจากอาการป่วยได้แบบหายขาดหรือยังคงเป็นหายหายขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยใส่ยาอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันละค่ะนี่เป็นทั้งหมดนะคะทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตค่ะ